ฉากแรนดอมเหรอ
อืม
ฉากคนไหนดี
เดี๋ยวโทริเลือกฉาก กว้างไม่มีตก ไม่มีสุดด้วย เออ เฮ้ยจะหนีไปไหน หนีไปไหนมุมแมลงของข้า เจอไปบ้างสิ
<laughs>
หนีไปไหน โดนมุมแมลงไป นี่โดนธนูสวนกลับใช่ไหมเนี่ย เออเออ
ผมโปรเจกต์ไทยยิง
เออป้องกันไว้เลย เอา
โอ้ยโอ้ย
เออเออ
ตีลังกายิง
เออเออเอา จะพลาดไปไหน หลบได้แล้วนะ จะทำอะไรเงื้อกันเนี่ย อะไร
อันนี้ไปไหน อันนี้ไปไหนนี่นะ
นี่ เอาเออ
โอ้ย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 
โดนธนูมา โดนอาวุธของโทริมาก
นี่แน่ลงแน่นอน
อ่าเออ นี่ชนไป
โอ้ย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 
ตามอยู่นะจะจะหลบใช่ไหม
เป็นแผลละ โอ้ยเตะเลยเหรอ
เออเออ เออนี่แน่หลบธนู
ไหนหลบด้วยเหรอ
วุดเออ
โดนแล้วโอ้ยโอ้ยมาสุดฉากเลยไงเนี่ย
อืม อืม
โอ้ยหลบผิวเหรอ
เออเออ
เอ้ย โดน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 
มาแล้วนะ ตัดสินกัน ใช้ธนูกันนิด
โดนแน่นอนโดนแน่นอนนี่แน่
เออเออ เอายิงใส่ตัวเองไปแค่เนี้ย
นี่
เอาเมื่อกี้ใช้มุมแมลงป้องกันแล้วนี่
แต่ไม่หมดหรอกคนนี้คือ
เออ
อ๋อโดนจากข้างบนข้างล่างเลย
ใครอะ
คนนี้โหด
เออ
พอโหดไหมนี่แน่นี่แน่
อ่า อืม หนีจะไปไหน ป้องกัน เอ้ย มุมแมลงปลาไม่ถึงอีกเอ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อู้เอา ปิดฉากเลย เฮ้ย
ตอนนี้นานมาก เรียบร้อย
เอา
ดีเลย
เอาโดนอะไรธนูใช่ไหม
เป็นโนไง
<laughs>